ล้างรถได้เองไม่ต้องง้อ car care ในราคาไม่ถึงร้อย วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับล้างรถเองง่ายๆที่บ้าน เงาเหมือนไปขัดเคลือบที่ car care เลย อย่างแรกก็เตรียมอุปกรณ์ฉีดน้ำของเรานี่แหละมาต่อสายยางให้เรียบร้อยซะด้วยชุดสวมไว้ มันปรับหัวฉีดได้หลายแบบสะดวกดี เอาตัวป่วนมาขอแจม ปรับฝักบัวเป็นโหมด shower ผมชอบน้ำมันกระจายทั่วดี ฉีดมันให้ทั่วรถเลย เพื่อล้างคราบและเศษหนักๆออกไปก่อนทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แชมพูล้างรถที่ผสมแว็กในตัว ช่วยให้รถเงาฉ่ำโดยไม่ต้องเคลือบเลยนะเราก็ผสมแชมพูตามอัตราส่วนที่เขาบอกมาลงในกระบอกโฟมได้เลยกระบอกโฟมนี่เขาก็มีให้มาด้วยนะ เสร็จแล้วก็ปั๊มลมอัดเข้าไปในกระบอกโฟม ทดสอบเนื้อโฟมซะหน่อยได้ที่ก็ไปจัดเลยครับ พอโฟมได้ที่ก็ฉีดไปเลยครับ ฉีดให้ทั่วทั้งคันนะ เห็นบ้างว่าโฟมมันเกาะดีดีช่วยดึงคราบสิ่งสกปรกออกมาง่ายมากไหลออกมาตามโฟมเลย จากนั้นก็ค่อยใช้ฟองน้ำสะอาดๆหรือถุงมือไมโครไฟเบอร์นี่แหละถูเบาๆให้ทั่วเลยนะ ซอกไหนมุมไหนก็จัดไป พอถูเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำล้างโฟมกับสิ่งสกปรกออกให้หมดให้เกลี้ยงเลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายสำคัญมากก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นี่แหละ บิดหมาดๆแล้วก็เช็ดให้แห้งสนิทไปเลย ตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยเงากริบดูสิครับรถกลับมาสะอาดกริบเงาวับเลย เทียบให้ดูกันจ่าจากจากด้านหลังเห็นหรือเปล่า เหมือนเพิ่งไปเคลือบแก้วมาเลยนะเนี่ย เงาเป็นกระจกเลย นี่แค่ล้างเองที่บ้านนะโคตรง่ายโคตรสะดวกแถมประหยัดเงินไปตั้งเยอะ ก็เพราะใช้แชมพูล้างรถผสมแว็กซ์คุณภาพดีตัวนี้แหละ นานๆจะเจอยี่ห้อที่มีคุณภาพสักที เชื่อไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยแค่สี่ใบแดงรีบหน่อยนะครับผมทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้วก่อนเขาเลิกจัดเซต